สวัสดีครับ จากร้านฟินเกษตรยนต์นะครับ วันนี้มีสายสะพายเครื่องตัดหญ้ามาแนะนำนะครับ แบบแรกนะครับ เป็นสายสะพายบ่าเดี่ยวครับ ยี่ห้อ Martens ครับ มาดูกันครับ เนื้องาน นี่นะฮะ ก็เป็นแบบ safety นะครับปลดเร็ว นี่ฮะ ครับ ปลดเร็ว เนื้องานหนานะครับ ดูรอยเย็บครับ อย่างดีนะครับ แล้วแบบที่สองนะครับ แบบที่สองเป็น แบบบ่าคู่นะครับ บ่าคู่เป็นแบบนี้นะครับ ฮะ ก็ ตะขอเกี่ยวนะครับ มาดู นี่ฮะ พลาสติกอย่างหนานะครับ แล้วก็งานเย็บ นะครับ อย่างดีนะครับ ใช้งานได้ทนทานแน่นอนครับ ก็สนนราคาที่เส้นนี้นะครับ 350 บาท ครับ เส้นนี้ 185 บาท ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ